สวัสดีค่ะ น้ำไนล์นะคะ วันนี้นายมีอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ดีๆค่ะ ที่นายใช้แล้วรู้สึกชอบมากเลยค่ะ นายบอกเลยว่าแม่ตั้งครรภ์ทุกคนนะคะ ควรมีติดบ้านมากๆเลยค่ะ นั่นก็คือเจ้าตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะ คือเครื่องฟังเสียงหัวใจของน้องในท้องนะคะ นายบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยนอกจากจะช่วยลดความกังวลให้คุณแม่เวลาน้องดิ้นน้อยหรือน้องไม่ดิ้นนะคะ ก็ยังช่วยสร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อหรือพี่ของเขานะคะ หรือตัวคุณแม่เองนะคะ เวลาฟังเนี่ยสามารถฟังบ่อยได้ตามต้องการเลยนะคะ ไม่มีผลข้างเคียง ไม่มีอันตรายนะคะ อีกทั้งตัวผลิตภัณฑ์ของเขาค่ะ ยังมีอย.แล้วก็ได้มาตรฐานด้วยนะคะ สำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาเครื่องฟังเสียงหัวใจของน้องในท้องนะคะ นายบอกเลยว่ายังไงก็ต้องเป็น JUMPER นะคะ เพราะแบรนด์ JUMPER เนี่ยเขาคือที่หนึ่งของเรื่องนี้จริงๆค่ะ เพราะว่าแบตเขาทนนะคุณแม่และคุณแม่สามารถใช้งานได้นานเลยนะคะ จะมีน้องอีกคนก็ยังใช้ได้นะคะ อีกทั้งรุ่นนี้เนี่ยเขามีความพิเศษเยอะแยะเลยค่ะ มันคือรุ่นใหม่ล่าสุดนะคะ เดี๋ยวนายจะมาแนะนำให้นะคะ ก่อนอื่นนะคะ คุณแม่ทาเจลลงบนหน้าท้องนะคะ ในปริมาณที่พอดีพอเนาะ นายเดาว่าเขาน่าจะอยู่ตรงนี้นะคะ เพราะว่าเขาชอบดิ้นตรงนี้ จากนั้นคุณแม่ก็เปิดตัวเครื่องได้เลยนะคะ ง่ายมากนะ ตัวเครื่องคือแบบขนาดพกพากระทัดรัดมากนะคะ น้ำหนักเบาด้วยค่ะ ค่อยๆวนหาเขานะคะ คุณแม่ไม่ต้องออกแรงเลยนะ ถ้าเสียงดังไปลดได้นะคะ เพิ่มลดได้นะ เจอหัวใจน้องแล้วค่ะ เรียบร้อยนะคะ สำหรับตัวนี้นะคะ คุณสมบัติของเขาเนี่ย คือเขาเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะ JPD100E นะคะ รุ่นนี้เนี่ยเขาสามารถดูได้สองแบบนะคะ แสดงผลสองแบบคือแบบตัวเลขนะคะ แล้วก็แบบอัตรากราฟหัวใจของน้องนะคะ แล้วก็เขายังมีแบตในตัวนะคะ สามารถชาร์จไฟได้ มีลำโพงในตัวนะคะ รุ่นนี้มาตรฐานปลอดภัยค่ะ เพราะว่าผ่านอย.ค่ะ สำหรับคุณพ่อคุณแม่ท่านไหนนะคะ ที่กำลังตัดสินใจนะคะ นายว่าไม่ต้องลังเลแล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้นะ ถ้าสั่งตัวนี้นะคะ ทางร้านเขาให้เจลมาด้วยนะคะ หลอดใหญ่มากๆเลยค่ะ อีกอย่างหนึ่งนายขอ confirm เลยค่ะ ว่ารุ่นนี้ตัวนี้ JUMPER ค่ะ ดีมากๆเลยนะคะ แนะนำค่ะ